ำไมหน้าฝนแบบนี้เราต้องมีผ้าคลุมรถนะครับ ผมบอกเลยว่าผ้าคลุมรถตัวเนี้ยกันได้ทั้งน้ำฝนพายุแดดนะครับ แถมพวกเกสรดอกไม้พวกน้ำแบบเนี้ยนะครับ พวกรอยขีดข่วนจากเล็บแมวตีนไก่ที่มันแบบชอบขึ้นรถเรา รุ่นนี้ครบจบในตัวเดียว แถมเป็นรุ่นที่มีซิปข้าง <laughs> ซึ่งแบบหาโคตรยากอะแบบเวลาเราลืมเอกสารสำคัญใช่ไหมลืมของคือเราคลุมเสร็จ <laughs> ถ้าเราลืมของเนี่ยจบเลยนะ เราก็ต้องถอดไหมออกมาคนเดียวหมดนะครับ แต่ตอนนี้เปิดซิปออกมาแบบนี้แยกได้ แล้วก็เข้าไปในรถได้นะครับ มีตัวผ้ากำมะหยี่นะครับกันไว้แล้วหนึ่งชั้นนะครับ ตัวรถก็มีเป็นด้านในเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับ เป็นผ้าสักหลาดนะมันจึงทำให้แบบรถเรามันไม่เป็นรอยดู นี่แบบนี้ขัดแรงแค่ไหนนะครับ รถก็จะไม่เป็นรอย กระจกก็จะมีตัวฟอยล์สะท้อนแสงแบบนี้นี่เป็นด้านหน้านะ ผมจอดชิดไปหน่อยเดินเข้าไปไม่ได้ละนี่ด้านหน้าด้านหลัง2จุดเวลาเราไปจอดกลางแจ้งด้านนอกเนาะเขาขับรถมาหรือว่าเดินมาก็จะเห็นว่ารถเราตั้งอยู่ ตัวนี้เป็นผ้าออกฟอร์ดหนา5ชั้นเห็นปะตัวนี้ราคาไม่ถึง 1,000 บาทนะครับ คุ้มมากๆ กันน้ำกันแดดกันฝนได้ กันพวกเนี่ยขี้ยางต้นไม้เกสรดอกไม้เนี่ยพวกเนี้ยถ้ามันโดนรถปุ๊บนะโอ้โหไปล้างรถทีเนี่ยช่างมีร้องอ่ะบอกเลย เป็นขาจำขาจำเป็นยังไง เห็นไหมครับ ดึงไปปุ๊บกลับเข้ารูปคือเวลามันเจอพายุเจอลมแรงๆนะครับ มันไม่ปลิวแน่นอน ตัวนี้ดีจริงนะครับ ลองกดตะกร้าดู